ครับสำหรับวันนี้ก็พบกับรายการเรขาคณิต วันละนิดนะครับ <coughs> สำหรับโจทย์วันนี้ก็ข้อ 1 มันบอกว่าจากในรูปนะครับ วงกลมอยู่ใน รูป1/4ของรูปวงกลมนะครับ แล้วก็มีเรเดียนตรงนี้ยาวเท่ากับ3เซน แล้วก็ QA กับ PB เป็นเส้นสัมผัสของวงกลม step แรกเลยเนี่ย ผมต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือ key ของโจทย์ นะ step แรกเลยคือผมก็สมมติจุดศูนย์กลางมาก็คือ R นะ แล้วก็วาดรัศมีไปตรงนี้ เส้นที่ผมวาดเนี่ยมันก็คือรัศมีซึ่งยาวเท่ากันถูกต้องไหมครับ แล้วผมก็กำหนดมุมตรงนี้เนี่ย เป็นอัลฟาแล้วกัน นะ จากตรงนี้เราก็พบว่า เราสามารถใช้กฎของไซน์ได้นะครับ กฎของโคไซน์นะครับ กฎโคไซน์ กฎของโคไซน์ก็ประมาณ a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองบวก c กำลังสอง ลบ 2bc นะครับ แล้วก็ cos เซตาประมาณนี้สำหรับโจทย์ข้อนี้ผมก็ต้องการจะรู้เซตามุมนี้ ผมก็คิดเป็นPQ กำลังสอง เท่ากับ r กำลังสองบวก r กำลังสอง ลบ 2r คูณ r แล้วก็ cos เซตา นะครับ จากนั้น ผมก็มาบวกกันก็ได้เป็น 2r กำลังสองลบ 2r กำลังสอง cos เซตานั่นเอง แล้วก็ดึงตัวร่วมออกมา 1 ลบ cos เซตา จากในคีย์เนี่ยที่ผมบอกไปก็คือ2 sin กำลังสองเศษ1ส่วน2เซตานะครับ ก็มาเขียนได้เลย r กำลังสองคูณกับ2 sin กำลังสอง1ส่วน2เซตา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเท่ากับ 4r กำลังสอง sin กำลังสองเศษ1ส่วน2เซตานั่นเอง จากตรงนี้เราก็สามารถรู้ด้วยว่า PQ ได้เท่ากับ 2r sin 1ส่วน2เซตาอันนี้ก็คือ ถอดยกกำลังออกแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ ต่อมาเราจะรู้ได้ไงว่าเซตาเนี่ยคืออะไร เราก็ ผมกำหนดให้ตัวนี้ กับตัวนี้ เป็น2บีตา เหมือนกันนะครับ2บีตา และตัวนี้ก็จากกฎมันก็เป็นเส้นสัมผัสแสดงว่าตัวนี้ก็ต้องเป็นมุม สี่เหลี่ยมมุมฉาก และมุม2ตัวนี้ต้องเท่ากันเนื่องจาก กฎของวงกลมนะ ก็มาคิดกัน มุม RPQ กับ RQP นะครับ RQP เท่ากับ RPQ นะครับ ซึ่งมันก็ได้เท่ากับตัว 180 องศา ลบด้วยเซตานะครับ ดังนั้น อ๋อ ต้องคูณ1ส่วน2ด้วยนะครับ มุม RQP กับ RPQ เท่ากับ 90 ลบเศษ1ส่วน2เซตา เริ่มคล้ายๆกับตอนนี้ขึ้นนิดหนึ่งละ ต่อมาก็หามุมภายในสี่เหลี่ยมรูปนี้ทั้งหมดนะครับเนี่ยรูปนี้ทั้งหมด ตัวนี้ก็คือสี่เหลี่ยมมุมฉากแน่นอนอยู่แล้วนะ มันก็ได้เป็นรวมทั้งหมดนะครับ ก็ได้เป็น 90 บวก 2 บีตาบวก 90 บวกเศษ1ส่วน2 180 ลบเซตาบวก 90 บวกเศษ1ส่วน2 180 ลบเซตาแล้วก็บวก 2 บีตามุมทั้งหมดนี้มันมี 1 2 3 4 5 6ไม่สิ1 2 3 4 5นะครับ ก็กลายเป็น540แล้วก็มารวมกันแล้วก็ได้เป็น 4 บีตาลบอัลฟาเท่ากับ 90 หรือเรียกอย่างว่าอัลฟาเท่ากับ 4 บีตาลบ 90